ใกล้ถึงแล้วนะฮะกับกิจกรรมใหญ่นะครับที่พวกเราชาว
ครับ
BANG Channel รอคอยนะครับ BANG School Tour
ครับผม
พรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรก
ปีที่แล้วผมก็เคยไป
ไปไหม
ไปมาเหมือนกันนะฮะ <coughs> ปีแล้วไปชลบุรีมา
ปีที่เราไปจังหวัดไหนบ้างฮะ แต่ปีนี้เราไปไกลกว่าเดิม
ครับ
เราจะไปแบบเหนือสุดไปใต้สุดไปอีสานสุด
เหนือสุด เอาที่เหนือสุดกันดีกว่านะครับเราจะยกเอ่อเขาเรียกว่าทั้งศิลปินนะฮะพิธีกรบุกไปถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับ
ครับ อืม ครับ
BANG School Tour ของเราฮะหนึ่งศิลปินครับที่ได้ร่วมทริปนี้ไปกับเราคุยกับเราสดๆในรายการด้วย
ถูกต้อง มาเลยแล้วครับสวัสดีครับพี่ NATsakdatorn ร
สวัสดีครับพี่ณัฐครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ NATsakdatorn ครับตอนนี้อยู่กับน้องนิกกี้นะครับแล้วก็พระเอก MV ของพี่นะครับคุณพุทธพุทธิชัยนะครับ
อ๋อสวัสดีพระเอก MV เพลงฉันยังอยู่ทั้งคนด้วยนะครับ
อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้เพลงพี่ณัฐนะฮะหนึ่งคำที่รอขึ้นอันดับสองที่ฮอตแล้วครับผม
เหรอ
อ่
โอ้ thank
อ๋อ
า
you มากครับ
เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยววันศุกร์ขึ้นอันดับหนึ่งครับพี่ณัฐครับ
อ๋อ แสดงว่ามีการดิวกันใช่ไหมเรียกเป็นพระเอก MV แล้ว
ฮะ ไม่มี
ฝากช่วยเปิด
ก็ปล่อยเพลงให้ใช่ไหม
เอ็ม วีด้วยนะครับ
ใช่คือคือคือบอกพี่ณัฐว่าถ้าให้เล่นฉันยังอยู่ทั้งคนเนี่ยพี่ณัฐปล่อยมาอีกห้าซิงเกิลเดี๋ยวขึ้นอันดับหนึ่งหมดเลย
เออพี่ณัฐครับเพลงหน้านะครับถ้าเกิดเอาทั้งน้องนิกกี้น้องพุทธเล่นนะครับจะขึ้นอันดับหนึ่งทั้งแบงทั้งฮอตเลยนะครับ
อ๋อ
<laughs> พี่ณัฐ
งั้นเดี๋ยวติดต่อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ
เอาได้เลยฮะพี่ณัฐพี่ณัฐตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรครับพี่
อ๋อตอนนี้มามาคุยงานนิดนึงครับผม
อ๋อ
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่ณัฐเจ็ดวันทำงานทุกวันไหมครับ
เอ่ออาทิตย์นี้ก็เกือบทุกวันเหมือนกันครับนี่ไปไปกับแบงก์ก็สองวันแล้วนี่ใช่ไหม
สองวันใช
ใช่เพราะว่าพี่
่
อืม
ณัฐเนี่ยจะถือว่าเป็นศิลปินเปิดซิง BANG School Tour ของเราเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อนี่วันแรกเลยอะครับ
ใช่
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันแรกเลย
พี่ณัฐ ไปโรงเรียนแรกเลยครับเป็นโรงเรียนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่สันทรายวิทยาพี่ณัฐเคยเคยแบบแวะไปผ่านโรงเรียนนี้ไหมฮะ
อ่า ยังไม่เคยไปเลยครับแต่ว่าเป็นคนเชียงใหม่นะครับ
ครับ อ่าฮะ
<laughs> กลับบ้านเกิดเดิม
อ่า
กลับบ้านเกิดเดิมแล้วพี่ณัฐเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินที่ได้ไปกับ BANG School Tour ครั้งแรกพี่ณัฐรู้สึกไงบ้างครับพี่
โอ้ตื่นเต้นครับเพราะว่ายังช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ออกเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกอะไร school tour เท่าไหร่นะครับแล้วก็
School Tour
อ่าฮะ
มานี่เป็นครั้งแรกที่ไปกับแบงค์ด้วยครับ
นี
อืม
น่าน่าจะสนุกอยู่
่ ครับผมพี่ณัฐครับแล้วเตรียมเพลงไปแบบไปฝากน้องๆที่สันทรายวิทยาเยอะไหมพี่
อ่ารู้สึกประมาณประมาณสี่ห้าเพลงนะครับถ้าจำไม่ผิด
อ่าฮะ
ครับ
แต่ว่าแล้วก็มีมีศิลปินคนอื่นๆไปด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่มีน้องส้มแล้วก็น้องอะตอมไปด้วยครับพี่ณัฐครับ
ใช่ ครับผม
อ่าแน่นอนไปสนุกกันแน่นอนครับ
ฝากดูแลฝากดูแลน้องส้มแล้วก็น้องอะตอมด้วยนะครับพี่ณัฐครับ
<laughs> โอเคครับ
พี่ณัฐพี่ณัฐ
เอาแล้วนี่ไม่ไปเหรอสองคน
เออเราไม่ได้ไปพี่เราส่งเออคุณเจมส์กับคุณภาคไป
ครับ
อ๋อครับ
ฮะ
แต่เราก็อยากไปนะพี่ณัฐไปจริงๆอ่ะ
ใช่เราก็
เราเราอยากไปเรียนไง
ใช่เรา เราฮะ
เราอยากเล่น MV ไงเราต้องไปเรียน
อ๋ออยากเล่น MV ไอเรื่องเล่น MV ไม่เท่าไหร่แต่คือพี่ณัฐเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหม
เออผมเคยดูที่นี่หมอชิดบ้านพี่ใหญ่มากนะที่เชียงใหม่อ่ะใหญ่จริงๆ
อ่า ใช่ใหญ่ใหญ่ฮัลโหลพี่ณัฐ
ฮะ
พี่ณัฐ
พี่ณัฐ
ถ้าสมมติว่าให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบที่ที่พี่ณัฐอยากจะแนะนำที่สุดเลยในจังหวัดของเชียงใหม่พี่ณัฐอยากแนะนำที่ไหนครับ
อ๋อเชียงใหม่อะครับ
ครับ
อ่าต้องแล้วแต่แนวนะถ้าชอบแบบแนว แบบนั่งกินทำนู่นทำนี่ก็จะเป็นถนนนิมมานเหมินจะมีร้านน่ารักน่ารักเยอะนะครับ
อืม
อ่าฮะ
ร้านนมร้านนม
แต่ว่าถ้าเป็น อ่าถ้าเป็นแบบเอาบรรยากาศนิดนึงแบบที่อื่นน่าจะไม่มีเนี่ยไปห้วยตึงเท่าแล้วกันเป็นทะเลเชียงใหม่ครับ
อ่า
<laughs> เป็นทะเลสาบเล็กๆอืม
ทะเลสาบเชียงใหม่ครับเรียกว่าอะไรนะครับพี่ณัฐครับ
ห้วยตึงเท่าครับห้วยตึงเท่า
ห้วยห้วยตึงเท่า
มันจะมีมันจะมีเป็นแบบว่าศาลาอยู่รอบรอบรอบอ่าทะเลสาบอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีแบบว่าเขาขายแบบข้าวเหนียวกินอะไรเงี้ยอืมได้บรรยากาศดี
อ่า
โอ้น่าไปน่าไป
นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ feel เนาะว่าใครแบบชอบเที่ยวแบบไหนเนาะแล้วแล้วพี่ณัฐล่ะครับพี่ณัฐชอบเที่ยวแบบไหนฮะ
พี่ณัฐบอกชอบ Warm Up
บอก monkey monkey ไม่ใช่
เฟบบิกเฟบบิก
monkey monkey
จริงๆแล้ว
เฟบบิก
โอ้ย เป็นคนไม่เที่ยวครับ
ไม่
พี่ณัฐพี่ณัฐแต่ว่า
พี่ณัฐ พี่ณัฐเที่ยวไม่ได้อายุยังไม่ถึง
ไม่ไม่แต่จริงๆเวลากลับไปเชียงใหม่ทีไรจะเป็นแบบเวลาพักผ่อนเนี่ยครับนานๆทีกลับบ้านก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ซะส่วนใหญ่
อ๋อดีแล้วครับพี่ณัฐครับพี่
อ๋อ
อืม
ณัฐระวังตัวดีๆนะครับเพราะว่าไอพิธีกรที่ไปกับพี่สองคนเนี่ยมันชอบชวนเที่ยวนะครับ อย่าไปกับมันนะครับพี่ครับ
อ๋อเหรอครับ
ฮะ
ระวังตัวนะครับพี่ณัฐ
ถ้า ถ้าพิธีกรชวนเที่ยวบอกว่าอ๋อพี่ถนัดเข้าวัดมากกว่า
ก็ก็ถ้าถ้าเห็นถ้าเห็นผมที่เที่ยวก็โทษสองคนนี้แล้วกันนะครับ
แล้ว โอเคโอเคนะฮะพี่ณัฐครับพูดถึงเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยครับพี่หนึ่งคำที่รอมิวสิกวิดีโอเขาบอกว่าพี่ณัฐนี่เล่นเองทั้งเพลงเลยครับพี่
อืม ครับ
ใช่ครับก็หลังจากที่หมดงบจ้างพระเอก เอ็ม วี เพลงที่แล้วไป เอ็ม วี นี้ก็เลยต้องเล่นเอง
นี่พี่ณัฐครับเขาเขาบอกผมว่าพี่ณัฐเหนียวมากให้ค่าตัวก็สองพันเองนะเนี่ยเขาบอกผมอ่ะ
บ้าสองสองพันสามร้อยบาท
นัด
บ้า
ครับพี่ณัฐ
ไม่ใช่ครับคือพอดีมันเป็นเป็น เอ็ม วี แบบพูดถึงใน เอ็ม วี นี้มันเป็นเรื่องราวของณัฐแล้วก็แบบแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็น
อ่าฮะ
ครับ
เอ็ม วี แบบขอบคุณเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมอันนี้เหมือนเหมือนเป็นเป็นเพลงสุดท้ายในในอัลบั้มนี้แล้วป่ะครับพี่ณัฐครับที่จะปล่อยออกมาป่ะครับ
อืม อ่าใช่ครับจริงๆแล้วมันมีอีกเพลงในอัลบั้มชื่อเพลงผู้ร้ายแต่ว่าเพลงนั้นคงคงไม่ได้ตัดโปรโมทเลยครับเป็นเพลงในอัลบั้มไปแต่ว่า
ครับ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเพลงโปรโมทเพลงสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่กันแล้วครับ
อ่า
นะครับก็เป็นเพลงหนึ่งคำที่รอใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับ
ใช่พี่ณัฐแล้วไปถ่ายที่ไหนอะครับภาพใน เอ็ม วี สวยมากเลยพี่
ที่อ่าปราณบุรีครับ
อ่าฮะโอ้โหนี่ใส่แว่นกันแดดเท่มากเลยครับพี่
ภาพบรรยากาศชิวๆเนี่ยมีเล่น Facebook ด้วย NATsakdatorn
ฮะ
นี่นะครับใส่แว่น
<laughs>
นี่โม พี่ณัฐพี่ณัฐ พี่ณัฐ
ครับ
เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าพี่ณัฐอย่าลืมพาน้องพุทธกับน้องนิกกี้เล่น เอ็ม วี นะพี่ณัฐ
<laughs> ได้ได้ได้
โปรเจกต์โปรเจกต์หน้านี่มีแบบมีวางแผนอะไรไว้บ้างหรือยังครับพี่ณัฐครับ
อ่าก็ก็มีเริ่มคุยแล้วครับเริ่มคุยกันแล้วครับ <laughs> แต่คงคงต้องรออีกสักพักหนึ่งครับรออีกสักพักหนึ่ง
ครับ อ่าฮะน่าน่าจะประมาณเมื่อไหร่พี่ อีกสักพักหนึ่งน่า
สักพักนี่คือสามปีนะ
สามปีไอ้บ้านานไปประมาณแบบช่วงปลายปีอะไรอย่างนี้น่าจะได้ฟังไหมพี่ทันไหมฮะ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ครับผม
อาจจะเป็นต้นปีหน้านะคาดว่า
ครับ
อ๋อนะฮะ
โอ้ก็อีกแป๊บเดียวนะครับพี่ณัฐวันนี้น่ารักมากนะครับอุตส่าห์
ครับผม
phone in กับเราชาว BANG Channel นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่
ยินดีมากๆครับแล้วเจอกัน
พี่ณัฐพี่ณัฐยัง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 พี่ณัฐพี่ณัฐอย่าเพิ่งวางพี่ณัฐต้อง
อ่ายังยังยังไม่ได้ไปไหน
อ่าพี่ณัฐต้องขายเพลงพี่ก่อนนะพี่ณัฐขายเพลงก่อนรหัสดาวน์โหลดแล้วก็ฝากชาวเชียงใหม่ไปดูพี่ที่โรงเรียนสันทรายวิทยาด้วยครับ
ครับ
อ่าก็เพลงหนึ่งคำที่รอนะครับซิงเกิลล่าสุดนะครับก็ฝากไว้กับชาวแบงค์ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วนะครับก็
อืม
ใครชอบก็ขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันจะได้เปิดบ่อยๆนะครับ แล้วก็อ่า อย่าลืมครับไปสนุกกันที่เชียงใหม่สันทรายวิทยาแล้วก็ต่ออีกวันเลยที่พิษณุโลกนะครับพุทธชิน
ครับ อืม
ครับ
ราชผมไปทั้งสองที่เลย แล้วก็เอาซิงเกิลใหม่ไปร้องด้วยแน่นอน
อ่า อ่
อ่า
อ่า
านะฮะก็ติดตามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับพี่ณัฐเราเชิญมาในสตูสดๆเหมือนกันนะครับพี่
มานะพี่ณัฐนะ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ณัฐ
สวัสดีคร
สวัสดี
NATsakdatorn
ับพี่ณัฐคร
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ระหว่างที่สัมภาษณ์พี่ณัฐเนี่ยผมคิดอะไรออก
คิดอะไรฮะ
จริงๆเราสองคนก็ร้องเพลงได้นะ
เฮ้ยไป featuring อย่างนี้เหรอ
เออ
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
เออถ้าพี่ณัฐยังอยู่ในสายคงบอกว่าน้องอย่าเอาเพลงพี่มาทำให้เพลงพี่เสียเลย
แต่เขาเป็นศิลปินที่น่ารักมากนะพี่รู้ป่ะ
น่ารักมาก
BANG Award ทุกปีหรือว่างาน BANG อะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมาตลอด
ตอนตอนช่วง
เขามาตลอดเลย
ตอนช่วงที่ผมไปถ่าย MV ฉันยังอยู่ทั้งคนนี่คือแบบว่าเออนอกจากทีมงานดูแลดีแล้วศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลงนะฮะดูแลดีมากนะฮะ
ครับ
เออน้องพุทธกินขนมไหมน้องพุทธกินข้าวไหมโอ้ปลาบปลื้มตรงนี้
เหรอ ลับหลังไม่เห็นพูดงี้เลย
อะไรนะ
ลับหลังไม่เห็นพูดงี้เลย
เก็บไว้ในใจ
อะไรลับหลังบอกพี่ณัฐไม่เห็นดูแลพุทธเลย
โอ้ยบ้าไม่มี
โอ้ลับหลังอะบอกเห็นแล้วเราบอกว่าไม่เล่นแล้วนะศักดาทร
ฮะ
เอ็ม วี ไม่เล่นแล้วลับหลังอะ
สาธุถ้าเกิดว่าผมไม่ได้พูดนะ น่ารักน่ารักเป็นศิลปินที่น่ารักนะครับเดี๋ยวไปเจอกันได้นะพี่ณัฐไป
อ่า
ที่เชียงใหม่นะครับโรงเรียนสันทรายวิทยาแล้วก็
ครับ โรงเรียนแรกต่อเลย
อีกโรงเรียนหนึ่งก็จะไปที่พิษณุโลก
พิษณุโลก โรงเรียนพระพุทธชินราช
ถูกต้องพุทธชินราช
เออ พุทธชินราช
พระ
พุทธชินราช
โอ้ยนี่
แต่ว่านอกจากพี่ณัฐยังมีส้มอะตอมและเข้าเสริมด้วย
ฮะ อ่า
ศิลปินตัวใหญ่เลยนี่เต้นไมดอลเต้นนารารักษ์
ครับ เป็นอันนะ เสริมด้วยศิลปินไม่พอ
ศิลปินตัวใหญ่
เสริมเวทีด้วย
เสริมเวทีด้วย ขอขอเวทีแข็งๆหน่อยนะไม่งั้นไปทำเวทีพังแล้วเสียเสียชื่อแบงค์นะทำดีๆหน่อย
นะฮะ ใช่นะครับตอนนี้ ใช่แล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้มีมิวสิกวิดีโอนะครับจากเต้นนรารักมาให้ซ้อมร้องก่อน